ใช่ไหมสวัสดีค่ะ
เราเจอกันทุกปีนะคะ
เจอกันทุกปี
สวยขึ้นทุกปีเลยนะคะเนี่ย
ต้องบอกว่าพี่ยงของเรานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แต่ละปีก็จะสะสมประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งปีที่แล้วมัดเร็วขนาดไหนปีนี้มัดเร็วกว่า
ใช่ปีที่แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเอ่อภายในสามวันนะลายมาให้เห็นแล้ว
ครบเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับที่เราเห็นอยู่นะคะนี่เป็นโซนนะคะสำหรับการมัดหมี่นะคะเป็นกรรมวิธีสำหรับการมัดนะคะเพื่อให้เกิดลวดลายนะคะก่อนที่จะนำไปย้อมนะคะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะลายของเราก็จะมีนะคะมากมายหลากหลายเลยค่ะน้องเมย์ไม่ว่าจะเป็นลายประยุกต์ คิดขึ้นใหม่คิดขึ้นเองก็มีอย่างช่วงที่แบบว่ามีละครดังๆอ่านะคะแม่นายแม่นางกระเกด
บุพเพสันนิวาส
ถูกค่ะก็จะมีการนะคะทำลวดลายออกมาที่เป็นลายแบบประยุกต์อ่านะคะหรือบางทีก็จะเป็นลายที่อยู่เป็นภูมิปัญญาเป็นพื้นถิ่นเป็นเอกลักษณ์แต่ก็จะเอามาประสานกัน
อย่างเช่นปีที่แล้วเรามีผ้าลายไดโนเสาร์ไง
ถูกต้องค่ะเมื่อหมอแค้นแดงหมอลำแต่ว่าอันนี้ไดโนเสาร์นะคะเพราะว่าเป็นเออเป็นต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง
จุดขาย
ถูกต้อง
signature ขอนแก่น
ถูกต้องก็ค้นพบไดโนเสาร์เยอะได้ข่าวว่าเร็วๆนี้ก็จะเปิดตัวอีกหนึ่งสายพันธุ์โอ้โหนะคะขอนแก่นก็เลยมีผ้าลายไดโนเสาร์นั่นเองนะคะวันนี้สำหรับใครที่อยากจะเห็นกรรมวิธีขั้นตอนเดี๋ยวถามนิดนึงวันนี้ที่มัดอยู่เป็นลายอะไรคะ
เป็นลายศิลางามค่ะ
ศิลางามนั่นไงนั่นไงไม่เคยเห็น
จ้ะเพิ่งเพิ่งแกะลายมาใหม่ค่ะ
โอ้อัปเดตลายใหม่
ศิลางาม
ศิลางามเป็นของอำเภอโนนศิลา
อ๋อนี่คุณเห็นไหมเขามี story นะนะคะในเมื่อเอามาจากนะคะบ้านนน
ศิลา
นนศิลาก็เลยคิดเป็นลายศิลางามนี่ตอนนี้เพิ่งเห็นเขาโครงเดี๋ยวต้องไปดูว่าหลังจากผ่านไปประมาณสามวัน
ค่ะ
จะเป็นยังไงอ่านะคะจะอัปเดตจะอัปเดตทุกวัน
ค่ะ
ลายใหม่นี่อย่าบอกนะคะว่าไม่ไม่มีกระดาษวันนี้ไม่มีกระดาษมาดูขึ้นอยู่ในหัวเลยอ้าวโอ้โหนี่ไงขนาดเป็นลายใหม่นะคะก็คือจำได้เลยว่าจะต้องผูกตรงนี้เส้นเท่านี้ต้องโอ้โหเขามีทรงของลวดลายที่อยู่ในหัวนะคะนี่คือความเป็นมืออาชีพนะคะทำจนชำนาญนะคะสำหรับมีขั้นตอนนะคะการมัดหมี่นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการนำเชือกฟางนะคะอย่างที่ท่านพิธีกรของเรากำลังมัดอยู่เอามามัดนะคะโดยเส้นไหมค่ะซึ่งลวดลายก็จะมีลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็นำไปย้อมสีนะคะซึ่งสำหรับสีที่เกิดจากการมัดนะคะก็จะเป็นการซึมเข้าไปในส่วนของ นะคะและหลังจากที่ซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะเส้นไหมที่ไม่ได้ถูกมัดนะคะก็จะเกิดลวดลายอ่านะคะเกิดเป็นสีติดลงไปนะคะและถ้าอยากให้เกิดลวดลายเป็นหลายๆสีนะคะก็ต้องทำการโอบหมี่หลายๆรอบนะคะแกะไปแล้วก็โอบเพิ่มโอบแล้วแต่ลวดลายของคุณขาต้องมาดูกรรมวิธีเดี๋ยวมัดเดี๋ยวแกะเดี๋ยวย้อมเดี๋ยวมัดเดี๋ยวแกะเดี๋ยวโอบอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
ถ้ายิ่งหลายสียิ่งทำหลายครั้ง นะคะเพื่อที่จะเก็บสีเดิมค่ะอย่างเช่นตอนแรกอาจจะย้อมเป็นสีเหลืองอ่าเหลืองที่แบบเหลืองกว่านี้นะคะพอมัดเสร็จแล้ว ย้อมสีเหลืองไปแล้วอยากจะเก็บสีเหลืองไว้แล้วอยากจะย้อมสีฟ้าลงไปนะคะก็ต้อง ไปเอาเชือกฟางค่ะมัดมัดมัดเก็บปิดสีเหลืองที่เป็นลายตรงนั้นไว้ไม่ให้โดนสีฟ้าซึ่งจะย้อมตามลงไปโอ้โหขั้นตอนกรรมวิธีการมัดนะคะต้องบอกว่ายุ่งยากมากนะคะเป็นงานฝีมือนะคะฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากจะสนับสนุนอยากจะอุดหนุนนะคะแล้วเห็นราคาแล้วก็บอกว่าคุณซื้อเลยค่ะเพราะว่ากว่าจะทำได้ยากมากแล้วก็ใช้ฝีไม้ลายมือแล้วมัดถ้าดิฉันมัดนะคุณเมย์
ค่ะ
สีมันจะพันกันเลย เพราะดิฉันลองมัดแล้วดิฉันมัดไม่แน่น
ค่ะ
เจ็บมือไปหมดค่ะคุณขานั่งมัดอยู่นี่บอกว่าต้องทำให้แน่นเลยเพื่อจะสีจะได้ไม่เข้าไปโอ้โหต้องอย่างนั้นเลยนะคะเพื่อรักษาตัวสีไว้นะคะฉะนั้นใครที่บอกว่ามองเห็นไม่ง่ายนะคะองศาของลายถ้าเกิดมันไม่ balance กันเบี้ยวและไม่สวยละอ่านะคะ balance ต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะคือเขาไม่ได้มีไม้บรรทัดนะ
ค่ะ
แต่ว่าออกมาเป็นตารางแบบสวยเท่ากันองศาเท่ากันเลยโอ้โหไม่ธรรมดานะคะอ่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะเห็นนะคะขั้นตอนตอนนี้มัดอยู่เดี๋ยวโอบเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่การแก้หมี่นะคะหลังจากแก้หมี่เสร็จเรียบร้อยก็จะกรอเข้าไปในหลอดอ่า
แสดงว่าถ้าลายจะผิดพลาด ย้อมไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าพลาดก็คือพลาดตั้งแต่ขั้นตอนการย้อมการโอบหมี่มัดหมี่นั่นแหละฉะนั้นวันนี้เห็นไหมคะกว่าจะได้เป็นเส้นไหมและมาเสียอีกโอ้ยดิฉันก็เลยกลายเป็นผู้ซื้อแทนเป็นผู้ซื้อผู้ใส่ไม่ทันแล้วกลัวนะคะกว่าจะไปปลูกนะคะต้นหม่อนกว่าจะเอาน้องหนอนไหมซึ่งถ้าเกิดเลี้ยงอุณหภูมิที่แบบหนาวเกินไปน้องไม่กินอาหาร
อ้าว
ไม่กินอาหารปุ๊บเส้นไหมมีผลเลยค่ะ
ค่ะ
เขาเส้นไหมเขาจะมีปัญหาเลยฉะนั้นก็ต้องมีการห่มผ้าให้น้องห่มผ้าให้หนอนไหม
ค่ะ
นะคะก็คือการนำใบของใบหม่อนนี่แหละนะคะมาสับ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 เพิ่มแล้วก็ห่มโอ้โหประคบประหงมค่ะคุณขาหนาวมากก็ไม่ได้ร้อนมากก็เป็นปัญหาอีกแล้วกว่าจะได้พอได้มาเสร็จปุ๊บถ้ามา ตอนนี้อาจจะย้อมเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยสาวเรียบร้อยย้อมเรียบร้อยมามัดหมี่มัดผิด
ค่ะ
หมดเลย เสียหมดเลย โอ้โห เห็นไหมคะกว่าจะได้ผ้าไหมนะคะ แต่ละผืนแต่ละลูกลายนะคะซึ่งต้องบอกว่าเนี่ยลายไม่ซ้ำด้วยนะคะลายใหม่ล่าสุดศิลางามเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผ่านไปสามวันมันจะเป็นรูปแบบไหนอ่านะคะเอาละค่ะอ่ะมาโหมดภาษาอังกฤษบ้างค่ะน้องเมย์
ค่ะ ค่ะ And this is an exhibition about Matmi. Matmi is a traditional method of dyeing by using the rope to create the pattern before dyeing. Therefore, the pattern is from the absorbing of color in part of silk that is not threatened by the rope. We commonly dye from the light shade to the dark shade.
และแน่นอนที่สุดค่ะน้องเมย์ค่ะ เมื่อเรากอเส้นได้นะคะหรือเส้นใยไหมเนี่ยเข้าหลอดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปฝังมันดูค่ะ
โอ้
ไปดูกันว่าวิธีการ